อาจดูได้ร้ายเกินไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้ว Free Fire นะครับผมก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนทำคลิปนะครับผมเอาตัวอักษรแบบว่าใน TikTok นะครับผมที่เขาทำกันนะครับผมแบบว่าใส่เพลงแล้วเขาก็ทำเป็นตัวอักษรมาใส่นะครับผมก็ เราก็ไปเอาตัวอักษรเขามาใส่ของเรานะครับผมก็ ขออนุญาตด้วยนะครับผมโอเคนะครับก็วิธีง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้ภาพชัดนะครับก็คือปรับแบบว่าความคมชัดสูงแล้วก็ไปที่แต่งตัวนะครับเราจะใส่ชุดอะไรก็ได้นะครับสมมติผมจะเอาชุดนี้ใช่ไหมเราก็ซูมเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็อัดหน้าจอไว้สักพักหนึ่งนะครับผมหรือว่า ทำให้มันซูมแล้วก็อัดหน้าจอไว้สักประมาณ10 กว่าวินะครับผมประมาณนั้นนะครับผมนี่อัดแบบนี้ไว้นะครับ โอเคนะครับผมก็พอได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปอีกขั้นตอนหนึ่งเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็เราเข้าที่แอป CapCut นะครับผมก็แอปนี้สามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับเข้ามาแล้วก็กดบวกนะครับผมก็ หลังจากนั้นก็เลือกวิดีโอที่เราทำอย่างนี้มานะครับ โอเคนะครับผมพอเลือกมาแล้วนะครับก็ให้เรานะครับผมเลื่อนนะครับผมไปหาช็อตที่เราจะเอานะครับผมก็ของผมก็จะเป็นช็อตตอนที่เราซูมเข้าไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็กดที่วิดีโอนะครับก็คือจังหวะที่ เรากดเข้าไปตรงนี้แล้วนะครับผมนี่เห็นไหม ให้เลื่อนมาให้เลื่อนขีดขาวมาจังหวะที่เราทำอย่างเงี้ยนะครับก็คือเราซูมหน้าเราพอดีนะครับ หลังจากนั้นก็เรากดที่วิดีโอนะครับผมกดเข้าไปนะครับแล้วก็ไปที่แบ่งแยกนะครับก็คือการตัดนะครับหลังจากนั้นก็ลบด้านซ้ายทิ้งไปนะครับทีนี้นะครับผมก็ให้เรานะครับผมทำการกดปิดเสียงนะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับผมไปที่คำว่าเพิ่มการสร้างเสียงนะครับ ไปที่คำว่าแยกออกแล้วนะครับ แล้วก็ทำเอาเสียงที่เราอยากจะใส่มานะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับผมทำการ เลื่อนด้านล่างนะครับผม เลื่อนไปที่คำว่ารูปแบบนะครับกดไปนะครับแล้วก็เอาที่ 9.16 นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอกดกลับเอามาใหม่ก่อน โอเคพอเลือก 9.16 แล้วเนี่ยภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดที่วิดีโอนะครับผมแล้วก็ทำการซูมนะครับผม ให้เห็นหน้าเรานะครับ นี่ หรือว่าเอาแค่ครึ่งหน้าก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นครับผมก็ให้เรากดที่วิดีโอนี้นะครับแล้วก็ไปที่ความเร็วนะครับผมปรับความเร็วนะครับให้เป็น 0.6 ประมาณนี้หรือว่า 0.5 ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ต่อมานะครับผมให้เรากดเข้าไปที่วิดีโอนะครับผมเลื่อนด้านขวานะครับไปที่คำว่าปรับแก้นะครับ ความสว่างนี่ลดเป็น0เลยนะครับผมดังนั้นก็ความอิ่มตัวนี่ ปรับเป็น 50 หรือว่าเอาตามที่ชอบเลยก็ได้ความคมชัดนี่ แล้วแต่นะครับผมว่าจะปรับหรือว่าไม่ปรับนะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากนั้นก็ทำการกดที่คำว่า Mixer นะครับ โอเคกดบวกเข้าไปนะครับเอาที่เราจะทำมานะครับก็คืออันนี้นะครับ ก็พอเราเลือกวิดีโอมาแล้วก็จะเป็นวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเอานำมาใช้ด้วยนะครับผมโอเคพอเลือกมาแล้วนะครับก็ให้เรานะครับผมทำการไปที่คำว่า เปลี่ยนรูปนะครับก็คือขอบนะครับเราจะตัดขอบนะครับ ก็เราจะตัดด้านบนออกนะครับผมให้ดูสวยงามนะครับ ก็เราจะตัดด้านบนออกให้ดูสวยงามนะครับก็คืออันที่เป็นID TikTok ของเขานะครับก็ขออนุญาตด้วยนะครับแล้วก็กดย้อนกลับมานะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าประกอบนะครับ นี่ หลังจากนั้นก็เลื่อนนะครับผมไปที่คำว่าฟิลเตอร์นะครับผมนี่เห็นไหมก็จะได้แล้วนะครับผมหรือว่าไปที่คำว่าสว่างขึ้นก็ได้นะครับมันก็คล้ายๆกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราขยับขึ้นมาหน่อยนะครับนี่ให้มันเต็มหน้าจอนะครับ โอเคนะครับผมพอได้ประมาณนี้แล้วมันก็ตรงกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับผมเอาตรงที่สุดเพลงพอดีนะครับผมแล้วก็กดที่วิดีโออันล่างนะครับผมก็คืออันที่เราบวกมานะครับแล้วก็ทำการกดตัดนะครับผม โอเคแล้วก็ลบด้านขวาทิ้งไปเลยนะครับ ต่อมานะครับอันบนแล้วก็ลบเหมือนกันนะครับผมกดตัดแล้วก็ลบนะครับผมนี่อันนี้ก็ลบทิ้งไปนะครับส่วนเพลงนะครับผมเราก็ลบทิ้งไปนะครับ นี่ โอเคแล้วตรงจริงๆเพลงเราจะลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับผมนี่มันก็จะมีเสียงจากด้านบนนะครับผมแต่ว่า ถ้าเราเอาเสียงจาก ยังไงอะ เอาเสียงจากอันนี้ก็ได้นะครับผมนี่อันนี้เนี่ย เราก็จะได้เสียงจากอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถตกแต่งอะไรก็ได้นะครับผมก็ เราก็จะใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะครับผมตามที่เราอยากจะได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอหาเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันนะครับ เราก็ใส่เอฟเฟกต์ตามที่เราอยากจะได้เลยนะครับผมก็ไม่ตายตัวอยู่แล้วครับผมเอฟเฟกต์อยากจะได้อะไรก็ใส่ได้เลยนะครับผมก็วิธีการบันทึกก็กดด้านขวาบนเลยนะครับโอเคกดไปนะครับ ปึ๊บแล้วก็เลือกภาพเลือกอะไรได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบขอฝากกด like กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆ ผมไม่รู้จะทำคลิปอะไร <laughs> เลยมาทำคลิปพวกนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตคลิปที่ผมนำมาใช้ก็ขออนุญาตด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย